มาแล้วนะครับ eco ไฟฟ้าของแบรนด์ Changan นะครับกับเจ้าตัว Lumin หรือน้องง่วงของเรานะครับ แม่เห็นหน้าก็ง่วงซะแล้วขอกาแฟสักแก้วหนึ่งได้ไหม โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้นะฮะมารีวิวเจ้าตัวน้องง่วงนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นที่3นะของแบรนด์ Changan ต่อจากตัว Deepal S07 แล้วก็ L07 นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะต้องบอกว่าเป็น eco ไฟฟ้าไซส์เล็กนะครับมาแบบมินิมินินะอารมณ์เหมือน K-car แต่นี่เป็น K-car เวอร์ชั่นไฟฟ้านะครับจุดเด่นเลยนะครับก็คือดีไซน์ไฟหน้านะครับที่มีลักษณะเหมือนน้องง่วงนะฮะหลีตาทำตาปือนิดนึงนะแบบง่วงอนุชจะขับอะไรไปไหนต่อนะฮะนี่คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็โลโก้นะครับที่มีความเป็นมินิมอลนะฮะ Lumin นะครับนี่เขียนมาเลย Lumin นะฮะดีไซน์โลโก้ดูแบบเรียบๆนะฮะดูทันสมัยแต่ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเป็น eco car นะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรซับซ้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ไม่มีนะครับกล้องก็ไม่ได้ให้มานะครับซึ่งตัวนี้คือเน้นขับใช้งานเน้นความประหยัดนะครับอ่ะเรามาดูนะฮะมิติตัวรถกันก่อนนะครับมิติตัวรถนะสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือตัวนี้นะฮะเป็นรถแบบตอนครึ่งนะครับซึ่งฐานล้อนะครับฐานล้อนะฮะจากล้อหน้าไปล้อหลังนะครับอยู่ที่ระยะนะครับ1890นะครับก็ถือว่าเฮ้ยค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันจะต้องรองรับห้องโดยสารที่นั่งได้2แถวนะครับก็คือแถวหน้าคนขับแล้วก็แถวหลังอีกครึ่งตอนนะครับตัวนี้ล้อที่ให้มาเป็นล้อขอบ14นะครับ16570 R14 นะครับแล้วก็มีฝาปิดนะฮะมีความดูแบบเรโทรนิดนึงนะสีพาสเทลล้อก็ต้องแบบทึบๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเนี่ย นะครับสิ่งที่ให้มานะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก2จุดนะครับ นี่มีอัลตราโซนิกนะแล้วก็มีกล้องด้านหลัง1ตัวนะครับที่ให้มาด้วยแล้วก็มาพร้อมกับไฟที่ก็ต้องแน่นอนนะพอไฟให้มาเนี่ยก็ต้องสอดประสานกับไฟหน้าคือดูง่วงไปด้วย ต้องบอกว่าสีและดีไซน์นะที่ทำให้รถดูกว้างนะครับก็คือการเลือกใช้โทนสีนะครับก็คือสีหลังจะเป็นสีพาสเทลนะครับแล้วก็ตัวเสา A B C นะครับเนี่ยด้านหลังนะครับจะใช้สีดำนะครับทำให้ดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันดูลอยๆนะสีดำเนี่ยซ่อนเอาไว้นะครับเดินกลับมานะครับสิ่งที่เห็นเป็นสง่าเลยนะครับก็คือบานประตูที่มีขนาดใหญ่นะครับนี่บานประตูนะฮะซึ่งใหญ่กว่ารถ D segment เสียอีกนะครับคือเปิดประตูแล้วเนี่ยเข้าไปนั่งสบายเพราะว่ามันต้องเผื่อที่นั่งแถว2ด้วยนะครับพับเบาะแล้วก็ไปนั่งแถว2ได้นะครับก็คือนั่งได้ประมาณ4คนเหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวเล็กนะครับขับไปส่งลูกใกล้ๆนะครับแล้วก็ที่จับเนี่ยจะเป็นแบบพับเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ช่วยลดเสียงลมได้ กระจกข้างเป็นแบบบานใหญ่นะมี LED แล้วก็จุดชาร์จจะอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ฟึบนี่ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะมีสเปคให้เลือกนะครับก็คือ AC กับเวอร์ชันที่เป็น DC นะฮะสำหรับรถตัวรุ่นนี้นะต้องบอกว่าความน่าสนใจเลยก็คือมี DC Fast Charge ให้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่เราเห็น Eco Car ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็น AC นะหลายคนก็บอกโหมันไม่สะดวกนะฮะแถมบางทีในปั๊มเนี่ยมันไม่ได้มี AC ให้ชาร์จเขาตัดหัว AC ออกไปแล้วนะฮะคนก็จะชาร์จ DC กันนะครับก็เลยกลายเป็นว่าคนใช้ Eco Car ไฟฟ้าเนี่ยก็เลยปวดหัวเลยฮะก็เลยอยากได้ DC กันเอาเรามาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับมอเตอร์ขนาด 38 กิโลวัตต์นะครับวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดเนี่ยประมาณ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ LFP นะครับขนาด 28 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลนะอยู่ที่ 301 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC นะฮะซึ่งก็เพียงพอนะครับขับไปส่งลูกขับใช้ชีวิตใกล้ๆได้นะครับส่วน DC ที่ให้มานะครับจะรองรับการชาร์จนะได้สูงสุดถึง 50 กิโลวัตต์นะฮะถือว่าชาร์จได้เร็วประมาณ 2 เท่าของความจุแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็น AC นะฮะจะได้แค่ประมาณ 3.3 กิโลวัตต์นะก็ใช้เวลาชาร์จประมาณสัก 8-10 ชั่วโมงเต็มนะแต่ถ้า DC เนี่ยคือ 30 นาทีก็เต็มแล้วสบายๆนะครับ เรามาดูกันว่ารถไซส์เล็กๆนี้นะครับจะจุของยังไงนะครับนี่เปิดฝาหลังก่อนฟึบนี่ เป็นแบบ manual นะครับ เวลาเอาของใส่นะฮะของเดิมเนี่ยมันจะมีที่นั่งแถว2นะครับก็สามารถใส่ของได้ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะถ้าเป็นของชิ้นเล็กเนี่ยคือวางแทรกๆเข้าไปได้อย่างนี้ นี่นะครับสมมุติอารมณ์เหมือนเมียใช้ซื้อของเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับนี่คือเก็บของได้ถ้าเป็นของชิ้นเล็กนะครับแต่ถ้าเป็นของชิ้นใหญ่อย่างกระเป๋าเดินทางนะฮะเราสามารถพับเบาะได้นะครับพับเบาะแบบ50 50นะครับนี่พับลงไปได้อย่างนี้นะฮะนี่กระเป๋าเดินทางนะครับ อ๋อ นี่เราใส่เข้าไปอย่างนี้ได้อึ๊บ นี่นะครับ นี่คือความจุนะฮะไหนๆก็ใส่มาขนาดนี้ เรียม ให้หมดเลยนะครับนี่คือความจุนะฮะของที่นั่งแถว2นะครับถ้าเราอยากจะจุของเนี่ยก็พับที่นั่งแถว2ลงไปนี่ถือว่าใส่กระเป๋าได้นะนี่2ใบเลยนะครับซ้อนลงไปนะครับแล้วก็ของเล็กๆเนี่ยวางเรียงได้ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูข้างในกัน นี่นะครับเราเข้ามาข้างในนะฮะ ก็จะเห็นว่าโอ้โหมีความเป็น มินิมอลพอสมควรนะครับนี่ผมสูง163นะก็ถือว่า headroom นะครับช่องว่างเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็ถือว่าใกล้อยู่นะคนตัวใหญ่อาจจะลำบากนิดนึงโทนสีห้องโดยสารเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทาตัดกับสีเขียวนะครับเพราะว่ามี2สีนะอีกรุ่นนึงจะเป็นสีขาวกับสีส้มตัดกันอ่ะเรามาดูนะฮะว่ามันมีอะไรให้มาบ้างนะครับไล่จากเพดานก่อนนะฮะก็จะมี sun visor นะฮะ มีกระจกนะครับ ตัวบังแดดนะฮะไฟ นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัว รับคำสั่งไม่แน่ใจว่าเป็นไมค์หรือเปล่าสวิตช์ไฟตรงนี้นะครับ ไล่ลงมาตรงคอนโซลนะครับมีจอมาให้เนี่ย2จอนะครับเดี๋ยวผมกด จะเป็นจอ Infotainment แล้วก็จอมอนิเตอร์สำหรับคนขับอันนี้เป็น LED นะครับกดไม่ได้นะแค่ดูเฉยๆตรงนี้กดได้เชื่อมต่อมือถือได้ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็จะมีช่องแอร์อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยก็คือมี Airbag คู่หน้านะครับฝั่งคนขับแล้วก็คนข้างๆนะครับ Airbag อยู่ตรงนี้ ไล่ลงมา จะเป็นนี่ไฟฉุกเฉินเป็น hard button นะคิดถึงปุ่มเหลือเกินนะฮะเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆก็เอาไปอยู่บนจอหมดเลยปรับแอร์เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยหมุนปุ่มนะครับแล้วก็กดสตาร์ทเอา นี่กดสตาร์ทนะฮะเป็นปุ่ม hard button นะครับลงมานะครับจะมีช่องใส่ของไอ้นี่ช่องใส่อารมณ์เหมือนใส่มือถือนะอ่ะ ลองใส่มือถือกันนี่ก็คือเป็นช่องใส่มือถือแล้วก็สายชาร์จ USB Type A 12 โวลต์นะครับนี่ช่องจุดไฟแล้วก็ไล่มานะครับเป็นชุดเกียร์ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์หมุนเหมือน Ora Good Cat นะครับมีเกียร์ R N D นะครับกระจกที่เปิดจะอยู่ตรงไม่ได้อยู่บานประตูนะครับอยู่ตรงกลางแบบนี้ นี่ แล้วก็กดปุ่มล็อกนะฮะ นี่ แล้วก็ไล่ลงมาก็เป็นเบรกมือ เวอร์ชั่นคลาสสิกนะครับนี่เบรกมือไม่ใช่เป็นไฟฟ้าเป็นแบบ manual นะครับ ล่ะเรามาลองตั้งท่าขับกันดูครับ มาลองตั้งท่าขับ ก็ถือว่าโอเคนะ มีปุ่มอะไรอยู่บนพวงมาลัยนะปรับทรงปรับเสียงรับโทรศัพท์ถือว่าให้มาเต็มแล้วก็ปุ่มคำสั่งเสียงด้วยนะกดไมค์ได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคเลยนะโดยรวมนะสำหรับ Eco Car นะครับฟังก์ชันให้มาพื้นฐานนะครับอันเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าให้มาคือค่อนข้างเยอะนะฮะก็สำหรับ Lumin ภายในเนี่ยผมว่าประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองดูนั่งแถว2ดูกันนะฮะว่าจะแคบไหม เดี๋ยวเราจะลองพับเบาะนะฮะก็คือดึง ปุ๊บสไลด์ออกมา ปุ๊บ โอเค นะฮะ นี่นะครับ ก็พอได้นะฮะพอได้นะครับแต่ว่าขาเนี่ยก็จะนั่งติดนิดนึงนะครับผมสูง163เนี่ยก็จะนั่งอยู่ประมาณท่านี้นะฮะเหลือพื้นที่กับขานิดหน่อยนะครับถ้าใครตัวใหญ่ขับข้างหน้าเนี่ยข้างหลังก็เข่าชนเบาะหน้านะฮะก็ประมาณว่าเด็กนั่งได้พ่อแม่นั่งคู่หน้านะครับสไตล์ครอบครัวเล็กๆพ่อแม่ลูกนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้สูงอายุนะครับแบบขับรถจอดง่ายๆคันเล็กๆพอนะครับผมว่าก็โดยรวมถือว่าโอเคนะก็ไม่ขี้เหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคการชาร์จเพิ่มอีกสักนิดนึงนะเพราะผมว่าหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าเรื่องของการชาร์จเนี่ยด้วยความมันเป็น Eco Car ชาร์จ AC อย่างเดียวเนี่ยมันมีระบบระบายความร้อนแบบไหนกันบ้างนะครับถ้าจะให้เห็นชัดๆนะเราต้องเปิดนะเปิดหน้าฝากระโปรงมาดูเลย มาเรามาเปิดดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง ก้าน มินิมอลน่ารักเชียวนะครับนี่ด้วยอย่างตัวรถนะฮะเรารู้กันว่าตัวนี้ชาร์จ AC อย่างเดียวนะครับซึ่งถ้ามาดูนะจะเห็นว่าเป็นการระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ รู้ได้ยังไงนี่พูดไปนี่พัดลมดังขึ้นมาเลยฮะรู้ได้ยังไงว่าเป็นการระบายความร้อนด้วยอากาศอย่างเดียวนะครับนั่นก็เพราะว่ามันไม่ได้มีกระบอกไอตัว liquid coolant ให้เห็นนะครับก็คือจะเป็นในตัวน้ำสีๆนะครับซึ่งอันนั้นเป็นการระบายความร้อนมอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับโดยตัวรถเนี่ยมันไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วสูงมากนะครับแล้วก็การชาร์จเนี่ยตัวนี้มันรองรับแค่ AC 3.3 กิโลวัตต์เท่านั้นดังนั้นเนี่ยมันเลยแบบชาร์จแค่เหมือน Emergency Charge ก็เพียงพอนะครับก็เลยไม่ต้องระบายความร้อนอะไรเยอะนะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น DC Fast Charge นะฮะรองรับได้ถึง50 กิโลวัตต์ผมว่าอันเนี้ยจะต้องมี coolant ที่เป็นของเหลวระบายความร้อนแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสำหรับเจ้าตัวน้อง Lumin นะครับหรือน้องง่วงของเรานะครับซึ่งต้องบอกว่ามีเปิดตัวแล้ว2รุ่นย่อยด้วยกันนะครับโดยรุ่นแรกนะก็จะเป็น AC อย่างเดียวนะครับและอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น DC นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมาก Eco ไฟฟ้าของ Changan นะครับกับเจ้าตัวน้อง Lumin หรือน้องง่วงของเรานะครับถ้าอยากไปเจอตัวจริงนะครับไปเจอกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว Eco Car ไฟฟ้าน้อง Lumin นะฮะสามารถแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ